สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆ มาแนะนำให้ชมกันเช่นเคยนะคะ มาเลือกชมกันได้ที่ช่องกระซิบบอกเรานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะทุกท่าน ได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามารับชมกันแล้วนะคะ ในวันนี้ก็มาแนะนำให้ชมกับรถ isuzu d-max ค่ะ ปี ศูนย์ห้า นะคะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ คันนี้นะคะ สภาพสวยค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงด้วยหน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรล ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สามารถผ่อนได้ ติดแบล็คลิสต์ออกรถวางเงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ระยะเวลา เจ็ดสิบสอง เดือนค่ะ ภายนอกสีสันดูดีนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ภายในสะอาด แอร์เย็นค่ะใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ครบ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ พร้อมขับขี่ได้เลยนะคะ สดได้ผ่อนได้นะคะ รถเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้ ชื่อเจ้าของคนเดียวนะคะ รถอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรของเจ้าของรถโดยตรงเลยค่ะทุกท่านโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการไปดูรถนะคะ โทรเข้าไปคุยได้เลยค่ะทุกท่าน ก่อนโทรก็อย่าลืมสังเกตวันที่ลงคลิปนะคะ หากเกิน สอง สัปดาห์ไปแล้วมีโอกาสที่จะขายรถไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ แนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ